การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากคนคนเดียว และการเปลี่ยนแปลงจะได้ผลมากๆ จากการเปลี่ยนแปลงนั้น ต้องสร้างผลกระทบกับผู้คนจำนวนมาก และอีลอนมัสก์ก็ทำให้มันเกิดขึ้นแล้ว นักธุรกิจอัจฉริยะที่เป็นเจ้าของนวัตกรรมเปลี่ยนโลก เจ้าของฉายาไอรอนแมนในชีวิตจริง Elon Musk CEO Tesla SpaceX วัย 50 ปี เขากลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลก จากการที่เขาชอบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เด็ก ทำให้เขาคิดค้นโปรแกรมเกมได้ตั้งแต่อายุ 12 แล้วก็เป็นหนอนหนังสือ ชอบอ่านหนังสือ วันละมากกว่า 10 ชั่วโมง อะไรทำให้อีลอนมัสก์แตกต่างจากคนอื่น ฟังดีๆนะครับ คุณก็มีคุณสมบัตินั้นเช่นเดียวกัน อีลอนมัสก์เขารักในสิ่งที่เขาทำ เขาใส่มันเต็มร้อย กัดไม่ปล่อย หมกมุ่นมากๆกับสิ่งที่เขาทำ อีลอนมัสก์เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน มีจินตนาการ มีความเชื่อ และเขาลงมือทำอย่างบ้าคลั่ง SpaceX และ Tesla ทั้งสองบริษัทนี้ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จและร่ำรวยที่สุดในโลก สิ่งที่เห็น เขาทำเพื่อมวลมนุษยชาติ และนี่คือเหตุผลของมนุษย์คนหนึ่ง ที่ทำให้มันเกิดขึ้น เป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก เขาคืออีลอนมัสก์